ช่วงนี้หลายหน่วยงานนะคะเตรียมจัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาตินะคะโดยทางสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาแถลงข่าวกำหนดการจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พลเอกวันชัยเรืองตระกูลประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานวันพ่อแห่งชาติพร้อมด้วยนายประวินพัฒนพงศ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาแถลงข่าวกำหนดการจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยจัดในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อาคารใหม่สวนอัมพร ในงานจะมีการมอบรางวัลเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างโดยพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลทั้งนี้บุคคลที่ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติเช่นนายประวินพัฒนพงศ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายธินรัตน์สัจจาพิทักษ์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาการประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์นายรองเขามูลคดีศิลปินนักแสดงรวมทั้งยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ที่มีความประพฤติดีแต่ขาดทุนทรัพย์ด้วย